อันพากันไปจักโมงแต่ละมื้อนะ
โมงเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละไป
ไปไปฮอดจักโมงบัดนี้มาฮอดเฮือนบัดนี้
ไปหอดลงเทือกระบาย
อื
โง่ขุดโง่ขึ้นมาบัดนี้
ม
อ่า
เมื่อวานนี้บ่อยากได้มันในขี้ดินยังเปียกมื้อนี้พังเบิงเขาเจ้าไปบ่ได้พวกเมียทะลองไป
อืม
เดี๋ยว
มื้อนี้ปล่อยให้หลานสองคนไปมื้อนี้
บ่บ่ได้ปล่อยหลักไป
บ่ว่าหลักไป
อืม
หลักไปนี่ได้เช้าก็ไอ้ดอยค่ะ
บ่บ่เกิบได้ซื้อให้หลานนะบ่คนละคู่นะ
เกิบ แล้ว
ใช่ว่าอันทางอาว่ายังบ่ได้ซื้อซะ
มาแล้วมันบ่อยากฮอดมันคัดตัวนี้
มันนั่นนั่น
จะมันเป็นหีแม่มันยังจะว่าคัดอันนี้
อืม
อื
ย่างก็บ่อยากฮอดได้
ม
อีแม่อีพ่อแล้วบัด
<laughs> แม่ ตัว
อันนี้แล้วฮาบอกฮาบอกจะอยู่เวลามีข่าวร้ายนะให้หาไว้แต่เนิ่นๆบาดนี้ข่าวเบิดแล้วไปพากันบุกบาทเดียว
บุกแล้ววันนี้เขาจังไข่ก็เอาหมด
มันก็บ่ได้แล้วเนาะสาวมุก
บ่มี
อืมเบิดแล้วจังไปหาเนาะ
อืม ไปหากระทันหันแบบนี้
อ่ะเปิดภาพขึ้นมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พบเจอกันอยู่เฮือนน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกราบทักทายสบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเนาะ อ่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง อ่าเมื่อวานนี้มาบ่เจอพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องส้มโอหรือว่ากับแม่ย่าอ่ามื้อนี้ก็เลยเข้ามาเยี่ยมหาหรือว่าเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ อ่ามีทางสาวนวลเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามาไถ่ถามอ่า ความจริงจากปาก ย่าน้องส้มโอเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าเป็นเรื่องกันนั่นก็มีแต่ว่า เข้าไปติดตามรับชมรับฟัง อ่านำคลิปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้มาบ่เจอพี่น้องเอ้ย ว่าสิ่งที่ อ่า สาวนวลเพิ่นสิมาถามนี่เป็นความจริงบ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่า เพิ่นก็ได้ยินข่าวมาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางย่าน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดากลับกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ไมค์บ่มีก็เสียงก็บ่อยากอันจะแจ้งปานใดพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโดย อ่ะ มื้อนี้คือสิมีคนอยู่หลายพี่น้องเนาะตากเครื่องเปื้ออยู่เมื่อวานนี้มาปิดประตูตะมุตะม่อมอยู่พี่น้องเอ้ย ใช่ มิดอิบซิมแท้
ให้คือเงียบๆอยู่ไส
อื
ไปเซเบิดเลยอยู่เฮือนบ่มื้อนี้
ใช้อยู่ทางไหนเสียงทางไหน
อยู่อยู่มันมีผู้หลักไปอยู่นั่นล่ะบัด
อ้าว หลักไปเสียอีก
อ
หลักืไปแล้วจะไปยาม
ม
โอ
ใด้
ยแต่ละมื้อบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านบะนี่
นั่นแหละโดยสบายดี
เอาสบายดี
โดยสบายดีตัวแม่
ไม่ได้อยู่เฮือนหลักไปหรอก
ไปรักดีไปบัด
ท้องเงือน้องอะไรไป
อ้าว
รีไปใช้น่ะ
ไปหาคุด
อ่า
เห็นแมวทะลองไปเรารู้จักไปอย่างไรเต้เราว่าพักผ่อนก่อนพักกันอนามัยเฮือนหกไหล
อื
อื
ม
ม
อืม
ไปไปไปอยู่ห่มกันไปโอ้ยเนาะแดดแท้ๆพี่น้องเลย
มื้อนี้จังพ่อ
ก็บปวดอันนี้ในหันถือหอยบนโยอีกแล้ววันนี้แหละตัวนี้ยางมา
จังพ่อตนโตเนาะ โอ
คัดตัว้นี้ยางมากก็บ่อยากหอดเลย
คิดว่าอั่นเขาหลอกไปขายเนี่ยนะ
อืมแฮงคักเขา
ฮะ คิดว่าเขาหลอกไปขายทั้งยาทั้งร้านเนี่ย
อะไรก็ <laughs> พาก็ไปหาโค้ดวานนี่
อืม
เมื่อนั้นก็ไปหาโค้ด
ขุดยังไม่เถา
โค้ดกิโล
โอ้มีควายมันอยู่ติ
มีอยู่
ขุดมาขาย
คนมาขาย
เออ
มือนั้นได้ ซื้อได้เท่าไรวะได้ ร้อยหกสิบ
จักโตพันอันนั้นจักโตขายไปได้
สามสิบห้าโตมือนะ เมื่อวานนี้สี่สิบยังบริขาย
ขายแบบไรนี่น่ะ
ขายสี่สิบโตต่อเช้า
โอ
เมื่อวานเนี่ย
อืมขายแบบสี่สิบตัวต่อสามพันเนาะ
้
โดย
โตห้าร้อยเนาะรายได้กัน
ไปมื้อหนึงได้จักแสนบาทพาหลานไปเข่งแดดนะ
คำบอกกินกับเนาะวานมื้อซืนก็ได้เท่าไรว่าแปดเก้า แปดสิบเก้าสิบมือมือมือตะบิด เมื่อวานนี้ได้เท่าไรวะห้าสิบหกสิบ
อืม อืม
อะไรแหละ มือมือมือตะบิดได้เข่าสี่โล
อืม
เมื่อวานได้สามโลหมดหมดเลย
ข้าวเบิดกินบ่ข้าวนะ โอ้สาเหตุที่ว่าพาหลานบุกเบิกไปแต่ละมื้อนี่คือหาเงินมาซื้อข้าว
โดย โดย
อื
อื
ม
ม
แล้วก็เก็บตัวนี้แน่ก็บริขาย
ก็คิดว่าโตนหนีเนี่ยนะ
อืม
ไปเสยเด้ว่ะ
นั่นนี่แต่ไอ้น้อยว่าเพิ่นรับของก็ไอ้น้อยว่าเป็นเว้าอยู่ว่าเป็นอยู่ว่าซะ
อืม
เป็นกับบางส่วนว่าหั่นแหละ
นั่นแหละ
บางเราตอบไล่
ตาม เพอเราหั่นแหละเนาะ
อ่า แล้วก็บ่เก่งปานใดการเว้า
โดย
มาอันพากันไปจักโมงแต่ละมื้อนะ
โมงเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละไป
ไปไปฮอดจักโมงบัดนี้มาฮอดเฮือนบัดนี้
ไปหอดลงเทือกระบาย
อื
โง่ขุดโง่ขึ้นมาบัดนี้
ม
อ่า
เมื่อวานนี้บ่อยากได้มาในขี้ดินยังเปียกมื้อนี้พังเบิ่งเขาเจ้าไปบ่ได้พวกเมียทะลองไป
อืม
เตโอ
มื้อนี้ปล่อยให้หลานสองคนไปมื้อนี้
บ่บ่ได้ปล่อยหลักไป
บ่ว่าหลักไป
อืม
หลักไปเลยได้เช้าก็ไอ้ดอยค่ะ
บ่บอกว่าไป
ตัวเองยังงั้น นี่เก็บหมักถั่วขายให้ยายเพ็ญ ยังลมกับยายเพ็ญมาทางนี้บ่เห็น
อืม เพิ่นอยู่เฮือนบ่มื้อนี้
อยู่อยู่
อืมจักหน่อย
เออ
ถามเลย
ไปให้แล้ว กำแน่เลย
อันเห็ด อันนี้ได้สิบพันก็ได้เติบอยู่ให้เพิ่นนะ
อืม
อืม
มาขายขายว่ะบ่มีเงินซื้อน้ำกินว่าจะให้เพิ่นไปซื้อน้ำ
อืม
มันบ่เห็นสมอยไปใส่ไอ้หน่อย เขาอีโอหลอดไปใส่คุดกิโลสั่งไว้
อืม
ส่งคนไปบุกเบิกบัดนี้
บ่ได้ถือ
ได้อันน่ะเกิบได้ซื้อให้หลานนะบ่คนโคนะ
เกิบ ซื้อแล้ว
ใช่ว่าอันทางอาว่ายังบ่ได้ซื้อซะ
เด็กอันหนึ่ง
หึ
เด็กอันหนึ่ง
ซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่แล้วก็เพิ่นถือเกิบเก่าเลย มาหลอด
อืม
ไปบ้านอีกเขาป่าอีกเกิบขาดอีกมาโอ้โอ้ยตายแล้วเนาะ
เกิบยังอีกค่ะ
เกิบใส่
เอ้าซื้อรุ่นใดคือว่าบ่ดีแท้
ใส่ส่งรุ่น นั่นแหละอันรุ่นพุ่นเลอะถือรุ่นเก่า
โอ้ ห่อข้าวห่อน้ำไปนำ
เกิบขาด มื้อนี้คือจะบ่ได้ถือสัมมาจักบ่ได้จังไดขนมบ่ได้เบิ่งมันแต่ดึง
อืม
อืมบ่ฮู้ให้ลูกให้หลาน
หญ้าถม
ข้าวนี่บ่
ไป
แล้วเมา
ปานใดได้คันว่าขาดน้ำนี่โอ้แล้วได้เจ้าเฮ็ดเมื่อยนี่
แม่น มาแต่อัน
เป็นลมแล้วเนาะ
มาแต่คุบขี้เหงื่ออันทมเหงาก็ไผ่ก็ไม้ อันนั้นหน่อไม้ก็ เฮาทมแล้วพวกมันโปรขึ้น
อืม
หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้องก็หน่อไม้สันสูงแหละเขามันสิยังบ่หรือจังไดนะ ปฏิบัติไปสิแหละบางเทื่อเจ้าของเพิ่นไปแกล้งก่อนหั้นนะ
อืม
ไปจังมื้อได้อันไปตั้งแต่
สองมื้อสามมื้อสี่มื้อแล้วเรียนติดไป
สี่มื้อสรุปแล้ว
แม่นสี่กว่าแล้ว
ห้ามื้อนี้บ่
แม่นแหละ
อ้า
ไป
ว
ไปชุดหนึ่งหันได้เท่าไร ได้ร้อยเศร้าตอนหนึ่ง ไปตอนหนึ่งก็ได้ร้อยหกสิบ แล้วก็กินแน่
อืม
เมื่อวาน
มันยังมันอยู่บ่เลย
ยังมันอยู่นะ
บ่เยียนว่ามันเผามันยังเลย
อืม
ตัวแม่น่ะเลิก
คือยามเกี่ยวข้าวเด้อเนาะ
ยัง ตัวแม่น่ะเลิกตัวแม่น่ะโอ้ยชุดฟรีเลยตัวแม่มาเมื่อยเจ้านั่นอีกก็พอแห้ง
โอ้ไปบอนดินนวลเนาะ
อืม
ย่างมาแล้วมันบ่อยากหอดมันคัดตัวนี้
ดินมันนั่นนั่น
จะมันเป็นหีแม่มันยังจะว่าคัดอันนี้ย่างก็บ่อยากหอดได้
อืม อีเมอีพอแล้วอะ
<laughs> แม่ พาร้านไปบ้านเนี่ยปะนางแน่บนนั้นน่ะได้ใกล้ใกล้จะหอดต่อแหละดังก็ดอกปวดเอววะ
อันนี้แล้วฮะบอกเขาบอกจะอยู่เวลามีข่าวร้ายนะให้หาไว้แต่เนิ่นๆบัดนี้ข่าวเบิดแล้วไปพากันบุกบาทเดียว
บุกแล้ววันนี้เขาจังไข่ก็เอาหมด
มันก็บ่ได้แล้วเนาะสามุก
บ่มี
อืมเบิดแล้วจั่งไปหาเนาะ
อืม ไปหากระทันหันแบบนี้ ก็ดีได้ยังได้ข่าวสามโลสี่โล
เลยเขากระถือแน่นะเขาเก่า
อืมโลสิบสามพัน
อืม
แม่นสิบสิบสามสิบสอง
อื
โอ้สิบสอง
สิบสองเลย
ม
โอ้ดีแล้ว
เดี๋ยว
อ่อนอยู่ว่า
อ่อนอยู่
อืมถ้าอ่อนก็โอเคอยู่ดอก
ห่านลวง โดย
อืม
แล้ววันนี้ให้ร้านไปซื้อร้านแบบไปซื้อเขาใหม่ไปส่งคืนเอาเขาเก่าว่ามันได้บ่หลายว่าเขาใหม่
อือฮึ ชื่อข้าวใหม่มาแล้วอันส่งคืน
ส่งคืนอีกกินเขาเก่าว่ามันหลายเลย
อืมบอกง่ายก็แบบว่าข้าวไหม้มันสิแพงแหน่หน่อยนึง
แม่นแพงหน่อยนึงแล้วบ่บ่เต็มบ่เต็มโลว่าซั่นซะ
อืมอืมอืม
ไปส่งคืนจังได้กินว่ะจังได้กินอิ่ม
บัดนี้ผู้หลานอยากกินข้าวใหม่บ่จั่งเอาข้าวใหม่มา
ก็เถียงกันแหละสองคนพุ่นน่ะหมอหลอดว่า
อืม
โชดีกันนะว่าจะกิน
โซเล
ก็
ข้าวไหม้คือข้าว
หมอหลอดว่าให้ซื้อของ
บ่ติแหล้ว
เก่า
เก่า
เนาะเพราะว่ามันฮอดอันฤดูข้าวใหม่ก็อยากข้าวใหม่เนาะแซ่บได้ข้าวใหม่
โอ้ใบเกลือกะมีแห้งอยู่โยด
หอมแล้ว
อืมหวานน้ำเลื่อมติ
ได้มันหอม <laughs> เขาเบิดคักเบิดแน่ดีดอ
หมดแล้ววันนี้ได้ซองเสมอเด้หมด
อืม
ถ้าเบิดคักเบิดแน่ก่อนเราสิพาลูกพาหลานไปบุกไปเบิกไปชอกไปหา เอาผู้เหือผู้แห้งหลายเป็นหยังบ่เอาให้ไป
นั่นแหละคือบ่ไปเลยขน่อยว่า มือมือเสาคือบ่ไปนำเขา
อืม
จะฮู้จักหม่องไปหา กี้ก็บ่ฮู้แหล้วไปนำซุม ในโอสา บัดนี้โอ้ยบ่ได้ลงจักรีบาดนี้
อืม อย่าบ่ลงแน่เนาะไป
บ่ลงจักรีบาดนี้
ว่าแต่บ่ลงรถย้านเด้
ไปมื้อหนึ่งไปเฮาก็ไปเนาะสมมุติไปครั้งนี้เฮาก็กลับมาจังซี่
อืม
นะ มันก็เป็นทางอยู่เด้
อันนี้ไปกับหมู่ว่าสมโอนี่
ไปคือจะไปนำซุมเมียสะลองเขาเจอ
เออมีแต่ว่าลูกหลานไปกับหมู่กับครู
แต่ว่าเขาเจอเขาเจอทางมาหาจูน่ะไปก่อน
บ่ อย่าลงทางมามันเอาแล้วเจ้า
บ่บ่บ่ลงดอกทาง
อืม
เขาลงช้ำเนาะ
มานะ
เด็กน้อยครับ
แต่เขาหน่อยว่าชูไปทางไหนทางนี้บ่บ่ทางนี้มัน <laughs> หลอด
แถม
อืม
มาทางนี้
ยังโมเมนทินเฮาอีกได้นี่
แม่นฮะก็ไปฮะก็เรื่อง
ย้านแล้ว
อืม เจ้าบดบุกเบิกเข่าลงเข่าป่ามันลงก้ำเลยเฮ็ดได้เลิบาดให้
วันนี้จักถือเขาบ่ได้จังไรก็บ่จักนำเขา
อย่าบ่ได้ถือซ้ำนะเบิ่งนี่พาว
ย่านบ่ได้ซื้อยันกิน
ทางเหนือก็เดียวเบิ่งคือทางใต้ได้ค่ะถ้ามันลงมันลงก้ำนะ
แม่น เห็นเมื่อวานนี่ก็ยังอยากลงเด็กน้อยโจแจโจแจหลาย
อืม
อืม
ทางมนุษย์นี่ก็รอบบ่ายหลานยังบ่มาแดะ
เดี๋ยวย่างไปเอิ้นพู้นแหละ
ไกลเติบบ่
ไกลเติบแล้วย่างวิดดงตัวนี้ไปพู้นแล้วก็เป็นดงทงนาเป็นทงนาเป็นเวิงทงนาเหือ
ว้า
อืม
ทางนี้ก็เป็นป่าพักกะเมกโอ้โหตกจะซ่อนก็ยัง ทางได้น้ำน้ำคำนะหลายแท้
อืม อืม
น้ำคำฝนตกบ่มีหมองโคตรก็ย้อนน้ำคำนะ ก็บ่แพ้เขาแน่เขาฮู้จักว่าคนได้เนาะทางนี้เขาหาโคตรจิรอได้มันบอกว่าลาดหน้าจะแล้วไปเห็นแต่คุ้มแล้วบัดนี้เขาพูด
อืม
อืมสิไปหาขุดก่อน
ช่วงยามเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่
โบเขาเอาแต่ดำคนดำใดคนเขาแล้วเขายา
อื
เอาดำมือเสามือแล้วก็จบ
ม คันส่องมาหาบ่ได้นี่โอ้บ่ได้กินข้าวแล้ว
แล้ว
อืมเฮ็ดได้บัดนี้เบิดยามจิรอได้เฮ็ดได้
อืม
จังว่าแหละพักหาพักหาหญ้าไปซะแล้ว
บาด
อืม
แล้วแต่คิดออก
ผู้อาวผู้เรามีกำลังนะคือบ่ให้เพิ่นไปซอกเวียกเฮ็ดงานทำ
อืมโอ้ยจะจะไปทางไรเนาะ ก็เขามีผู้มาเอิ้นเอาก็ไปอยู่นำเจ้าเก่าเขาแหละ
อืม
พอได้กินอยู่ก็สมมติได้แสนเนาะ ไม่เฮานี่แปดสิบพันก็ล้านได้บัดนี้
บ่ได้อาศัยแต่ว่าผู้เดียวเท่านะมาจ้างนะ
แม่นผู้อื่นเขาบ่จ้างเลย
ถ้าผู้เดียวอันนั้นบ่มาหาก็แล้ว
แม่น
อืม
บัดนี้ให้เต็กแล้วติดต่อบ่ได้
เป็นอะไรเรื่องโทรศัพท์หายจ้อย
แล้วแล้วไปถามแล้ว
ถามไผ
ถามเพิ่นทุกเพิ่นแหละยันโมแหละมัน
พอน้องสมโอบ่
แม่นมันว่าเฉพาะมันจะอยากเมื่อไวมันว่า ตะกี้เราอยากถาเบิ่งซุ่มสมโอซะก่อนอยากเห็นลูกบักน้อยว่าซั่น อยากเห็นก็ถาเบิ่งจะรอเขาก็เลิกโรงเรียนตัว
ผู้ใดอันหมู่มานำ
อืม
โมโมมานำแล้ว
นะ เป็นเป็นบ่าววัยรุ่นบ่หรือว่ามีลูกมีเมีย
ก็ จักก็บ่ฮู้บ่ได้ถามมัน
อะคือว่าอยากเห็นหน้าสมโอน้องเนาะ
อยากเห็นบ่เคยเห็นเด้ยังบ่เห็นมันเห็นแต่บักตัวใหญ่นะ อยากเห็นก็ถาเบิ่งตัวเองว่า
อืม
คำคำพอแล้วจ้ะอาจารย์ก็คำคำจะเมื่อก็ได้ ว่าเราให้เปิดโทรทัศน์เนาะเขาน้อยก็นั่งเบิ่งเสร็จแล้วเนาะ นั่งเบิ่ง
อืมเป็นหลังใช่บ่
หมอหมอเออหมอลูกชายก็อยู่นี้
อืม
เขาน้อยก็อยู่นี้หมอนั่นก็อยู่จังสั้น มาน้อยแล้วลุกไปวันนี้ลุกออกมานอกพี่ ลุกออกมาเลย อันหาแม่เงินค่าน้ำมันว่าซั่นพอได้ใส่น้ำมันรถให้มันว่ะ มันฮักเก็บมาทั่วก็มานี่แล้วทอจะงวออกไปแล้วเจ้ามันเอาอย่างใส่ถุงนะ
โทรศัพท์เหียบ่
ก็อย่ามันเอาในโต๊ะโทรทัศน์ยัดใส่ถุงมัน
เพิ่นว่าโทรศัพท์เฮีย
คราวนี้เราบ่ได้ตั้งใจนะบ่ได้
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์เขาน้อยเลย
อ้าว
บ่ได้ตั้งใจว่า เขาจะเอาหั่นนะ
อืม
เอาคือบ่ให้อันน่ะพ่อน้องสุโบไปถามหมู่เลา
ถามแล้วถามแล้ว
เลาว่าแนวใดซะ
ถามมาบ่ได้เอา
อันนี้ จะสิเห็นได้ได้กับเขา
ทางทางทางผู้แม่นทางผู้เมียโหลเขามันเอามันก็บ่ยอมรับดอกว่า
อื
โอ้หลักฐานบ่มี
แม่นบักน้อยก็เลยว่า
ม
เจ้าพ่อมันจะอยากเมื่อไว้ว่าซั่น คันว่าคัน
บัดหน้าบัดในแหละบ่ต้องเอามาบัดนี้หมู่คู่
นั่นแหละ ผัดผู้นั้นเพิ่นมีรถจักรเลยบัด แล้วบัดนี้หันคันมันเอาก็กูขอซะซิมมันหัน ขน้อย
เอ้า
ขอซิม
ก็เขาให้ซิมก็ซ้ำว่าเขายอมรับว่าเขาขี้รักได้อเนาะ
มีมีมีโทรศัพท์แล้วเด้โทรศัพท์หนามันเสื่อมนะพอได้ใช้ว่า
เนี่ยเขาบอกว่าบ่เอาเด้อเนาะ
อืม เออ
นั่นแหละ
เอาซิมให้เจ้าก็ซ้ำว่าเขารักแหล้ว
นั่นแหละ แม่นใช่ว่ามึงเอาก็กูขอซิมมันก็ลอยว่าจริงๆแหละ
อืม
อืม
บ่ได้เอานะ เพิ่นก็มานั่งแล้วบัด เฉพาะมันอยากพาเมื่อเอาแต่เว้นว่าซั่นแต่ก็อีกว่าน้อยจังเมื่อคำจังเมื่อ
อืม
มาแปลกอยู่มันเลียวเดียวบางหน้าอยู่ของมาแต่ขุดกิโลก็เอาออกแต่ทงส่งทงเสือ เป่าที่พุ่น
ดีแล้วบ่มีเงินนั่น
นั่นแหละ
ใส่น้ำหัดเนาะ
บ่มีเงินนะ
เออ
มีเงินแค่เขามีก็ยัดชะนี่แล้วก็แล้วจบ
แต่เราเสียทั้งเงินเสียทั้งงานโทรศัพท์
แม่น มีแต่เสียเงินให้เขาแล้วหาสิพันหมดน่ะตัวเองมีแสนไป ก็มาให้เพิ่นซะหาสิบ
อืมมาขอเงินนำแม่เติมน้ำมันรถ
แม่น บ่ได้เฮ็ดงานเดี๋ยวนี้เป็นไข้เป็นไข้ตั้งแต่บุญส่งเฮือพุ่นแล้วก็จ้อยจ้อยบาดนี้
อืม
จักเฮ็ด
เมียเหรอว่าหาเลี้ยง
เมียก็หาเลี้ยงมันจะกุ้มบ่ยาซื้อกินบาดนี้ไปอันล้างถ้วยอยู่วัดจังได้กิน
อืม
มื้อนั้นเพิ่นว่ากินบ่ยาเพิ่นว่าบ่ได้แนวมึงลวกผักจักผักก็มันจะใช้แต่ยา มันก็ยังเก็บในเดินบ้านนะ
โอ้
มาลวก
แต่ขี้หมูขี้มาแล้วเดินบานเนาะ
นั่นแหละ กินกินสกปรก
อืมสามปีแล้ว
ปูปลาก็ไปอันหาอยู่ในหันกินเจ้าปลายังเสือยาเนาะ
อืม อืม
ว่าแล้วก็ได้จ้อยเลยนี่ มันจ้อย
อืม
ตัวเองอยากถามเพิ่นอยู่มึงสิตัดสินใจมาปีก่อนบ่มาพักผ่อนซ้ำๆว่า มึงดีมันบอก
ฟื้นฟูบ่
อะไรก็
ฟื้นฟูห่างไกลก่อน
แม่นเขาน้อยอยากล้มเพิ่นวันแบบนั้นเดี๋ยวนี้ฮะยังยังบ่มีปัญญาไปหาเดี๋ยวนี้ คันสิโทรก็เกรงใจเขาเจ้า แล้วลูกมันก็บ่ได้ใส่ใจนำเฮา
เป็นหยังบ่คุยตั้งแต่ลูกชายมาพุ
ก็ก็บ่ได้คุยบ่ก็น้อยแต่งให้ไปเฮ็ดงานตะกี้นั่นไปเผาสวนเขา
วันนี้บ่ได้เฮ็ด
หั้นนะ บัดนี้ละเฮ็ดบัดนี้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างแน่เฮ็ดเวียกบ้านเฮือนแน่ บ่ได้เมื่อยแห้งรถรถซาเล้งนั่นก็ส่งเขาบัด บ่ได้ไปบัดนี้เมื่อย
อืม
บัดนี้เห็นอยู่ตอนหนึ่งเพิ่นมาตอนนั้นเด้ว่าเพิ่นมาเด้ว่าเป็นไข้ซื้อแต่สโลมมากินแล้วมันจะดีว่าไข้
อืม
อันนั้นเก็บไปขายบ่หรอกเคนะ
ว่าจะขายแล้วแล้วมันบ่ได้ขายแล้วหมดแดงน้อยเจอแล้วถอกออกใส่กระซ้ำบาดนี้
อืม
แต่มันบ่ได้ขายนะ เฮ็ดหาพันดอกตะกี้ยังว่าเฮ็ดอันละสิบพันยังบ่ได้ขาย หมดเจอแล้วถอกออกบาดนี้
หมดคันบ่
ถอกออก หมดเด้ๆๆหมดเลย
อืมหมดคัน
หมูแดงน้อย
มันแดงน้อย
อืมแดงน้อยสีแดงเนาะ
อืม
คันฉันจะเอามากินก็เอา
ได้ลูกได้เมียแล้วก็คือว่าหั้นแหล้วเนาะมันบ่มีก็บ่วิดพ่อวิดแม่คือเก่า
นั่นแหละแต่ว่า โดยแต่ว่าคันเมียเราบ่ให้มา คันแต่เฉพาะลูกเลยยังให้มาพอได้ว่าเออ ให้มีเงินซื้อยงซื้อยาบ่ให้กินหั้นนะแต่ว่าไปหันแหละบ่มีเวลาไป บ่มีเวลาเบิ่งคันตายยันตายซื่อ
เป็นห่วงเลยเนาะผู้
อืม
ๆโดย
แม่ก็ได้ใหญ่ส่ำนั้นยังห่วงอยู่แม่นบ่
ก็ห่วงอยู่หั้นแหละมันบ่มีปัญญาเด้เมียมันก็บ่มีปัญญา
อ่า เออ
ก็ยังว่ามาอยู่นำแม่เนาะมีก็เฮ็ดกิน
อืม
กิน
เวลาสิมาบ่บัดนี้เราไปอยู่นำเมียเราแล้ว
แต่ว่าเนี่ยคือคือสิบ่คือสิบ่เหลือซ้ำ
หน้าบ่ในได้บ่ต้องเอาหมัวครูเข้ามาบัดนี้
แม่นผู้ผู้โมคันมี
อยู่ก็น่าจะนั่งอยู่นอกอยู่หยังเนาะอันนี้แบบ
แม่น แม่น
อืม
พาหมู่เข้าเฮือนเข้าซาน
คิดว่าคิดว่ามันสิบ่เป็นแบบนั้นนะ
คนนอกนี่บ่แม่นตั้งเว้าแต่คันบ่จำเป็นนี่บ่ได้อยากให้
อืม
ตุ้ยตุ้ยบ่ใหญ่ก็สิซ้ำนี่แล้วมันหักมันหักคนคนต่ำ
เข้าเรือนเข้าซานเดะ คนเราบ่รู้จักผู้หยัง
อืม
ซ้ำนั่นแหละ หักมันตุ้ยกว่าหันจักหน่อยพุ่นน่ะ
อื
ต้นโตของมัน
ม
โอ้ตัวนี้ได้ข้าวซีโดเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
อืมสิได้กินจักมื้อวันนี้ข้าวซีโด
จังว่าสองสองมื้อสองมื้อสองมื้อก็บ่อยากพอแต่ว่า
อืม
สี่โลสองมื้อ
สมมุติว่าสมมุติเนาะสองโลเนาะเฮาไล่เฉลี่ยสองโล กุมหมดมื้อนะ
อืม
สองโลกุ้มหมดมื้อ
สองมื้อ
กุมหมดมื้อ
กินมื้อหนึ่งสองโลพุ่นน่ะข้าวนี่
สี่โล
แม่นมื้อหนึ่งสองโลสอง้
โอ
สี่ปลายไปซั่น
โลลางเทื่อก็เหลือ
มันก็หลายคนเด้หมูหมาเป็ดไก่อีก
หลายเนาะ
หมูมาก็บ่ได้สู่เกลือ
เปลืองหลายเติบอืม
อืม
สองโลถือว่าหลายเด้
กุ้มกุ้มหมดมื้อได้
อื
อืม
ม
ไก่จักโตไก่
คัน ไก่ใช้บ่หลายเดียวนี่ฮะ
อืม
ตัวน้อยก็มาคาบเลยเด้
ขายนำได้บ่ไก่
ขายนำแต่ข้าวฝนตกพู้นแหละ
ไก่
แล้ว
อืม
ผู้นี่งามแท้บ่ขายบ่ไก่ผู้นี่คืองามแท้
บัดนี้ เขาให้สองแสนห้าแหละเขายังสิได้อยู่
อืมอืม
<laughs> เอาไว้ผูกคอกเด้เอาไปแล้วก็หมดแล้วแม่น
อื มทำพันธุ์
ขายด้วยแล้วเขาให้สองแสนห้า
ขายบ่
อืม
เขา
เออมันเป็นราคาได้ขายออกโลด
เอาแต่เฮิงแล้วเขาให้นะ
บ่ได้ให้
บนนั้นเคยซื้อนำตะกี้
เออหิบขายให้สองแสน
เขา
เขา
ห้านะ
บ่ได้ถามอีกเลยนะ
โอ้
ไปหาซื้ออันไก่ถูกๆมาไว้อีก
อันหางเหียนบ่ได้เหียนยังได้นี่ได้นี่ตีนมันตอกคนหลายเทื่อเลยได้ฮะ
อืม
อืม
มันเมื่อยสู่เมื่อยปบนะ
โอ้เราได้ราคาดีได้เขาให้ตั้งสองแสนห้า
อืม
เขา
ได้ข้าวหลายเติบได้ฮะ
อืม
นั่นแหละแต่เฮิงแล้วแต่ยามฝนตกพุ่น
แม่นนะ มัน ยามส่องมาหาบ่ได้เราก็เอาตัวนี้แหล้วเนาะ
ตัวใดขา
อัน
ไก่ตีเด้บอก
ยาวๆสูงๆแม่น
ไก่ตีบ่
มันมีเลือดมันมีนั่น
ตัวผู้นะเขาเจ้าเอา
อืม
พวกแสนหาเขาก็เอาตัวผู้นะจำกลางนะ
อืม มันมีอิหยังเดือกบ่อิหยัง
อืมใหญ่เลย
แม่น
เขาเอิ้นเหงือเกลืออิหยังทั้ง
เดี๋ยว
อ๋อมันได้สองปีปลายแล้วได้ไง
หลังมันนะ
อืมมันเป็นคนกับแบบว่ารุ่นแบบบึกนะเนาะ
นั่นดิ แม่น
อืมลูกคึกบ่
อืม
เขาตีกันตอนนั้นก็จะตายพุ่นแต่เขาปล่อยมายังว่า
อืม
อืม
ยังจนโอ้ยหามือยังบ่ติง
เขาอยากต้มมาแล้วมันต้มมาได้
นั่นแหละก็ว่าชื่อห้วย
อืม
อืมหางกุดเนาะนี่
พุดเงินไก่มาแล้ว
โอ
อื้ม
มานี่ก็เนาะ
<laughs> มาหน่อย
อืม
เหียนบ่ได้ชุมไก่หน่อยชุมไก่สำกลางอ่ะก็เหียนบ่เลย
อ
อืม
จริง
ืม
บัดนี้ก็จะมันอดบ่ได้ตีนมาตอกเพิ่น
อืม
น่ะ แล้วตัวนึงก็หยอกมันหยอกไปหยอกมาก็ขาบมันตายสัก โอ้ย
อืม
อันนี้
อืม
กินข้าวกินน้ำเนี่ยละว่าหลานน่ะจังได้ไป
ก็ก็บ่ฮู้อีกมาแต่พุ่น
อ้า มึงดูหลาน
หลักไป
มาแต่มาแต่ปากก็
อ่า
บ่ฮู้หยังบ่ฮู้หยัง
ล้มกับยายเพ็ญแล้วก็มือก็ฮุบขี้เหงื่อ
โอ้เจ้าไปขายมักทั่วให้ยายเพ็ญ
แม่นแล้วก็ฮุบขี้เหงื่อเขาก็ไผเลยบัดนี้
นึกว่าท่านได้ไปนะไปแล้วซะเนาะ
นั่นแหละบ่ฮู้ว่าไปเท่าใดบ่จัก
อืม
มาเหิงเติบเขาไปใส่ว่าเด็กน้อยซุมนี้
บ่ได้ถามเอาที่สาวาลานกินแล้วเขา
ก็ก็บ่ได้ถามอีก
อืม แต่ยังบ่กินตอนนี้มันก็เป็นลมแล้วอะเนาะ
หาเบิ่งเห็นอยู่ติบข้าวแป้ว
โอ้ย
ติบข้าวนั่นแป้วอยู่ติบข้าวน่ะ
อืม เปรี้ยวอยู่ใบเกลือใบหยังได้บ่
แม่น ย่านอยู่
หรือว่ากินนั่นว่า เอาให้มื้อนั้นมีไข่ปลากระป๋อง
มีมีน่ะกินเฮ้ยสองห่อคนละสองห่อกินน่ะ
อืม
เพิ่นกินน่ะ
อ้าวว่ามายามใดก็บ่พ้อจักเทื่อพาหลานพาหลานไปทางใด
นั่นแหละ มาก็แนมแต่ห้อยรถและจุเพิ่นน้อยแนมแล้วห้อยรถ
วะ
มันนวลมาได้นี่ พี่น้องกับคนผู้เทมาเอกก็บ่พออีก
อืม
อืม
มาเมื่อคืนมื้อนึงก็บ่พออีก
อืม
มีแต่บ่เห็น
บ่เห็นไปถามยายเพ็ญ
ตอนนี้ก็คือหาเงินซื้อข้าวเนาะ
อืม
โอ้
สิ่งที่ว่าพาลูกพาหลานไปคือหาเงินซื้อข้าวกิน
บัดนี้
อืม
ขุดกิโลจุเพิ่นผดปวดเด้บัดนี้ ปวดแล้วเห็นชุเมียเท่านั้น
สิได้จักโลบัดเนาะ
จังว่าแล้ว
มื้อนี้
อืม
กี่ว่าพักผ่อนแล้วจะเอาหัวจังไข่แน่ สิลงไปขายว่ะไปเตอกันแล้วก็ สิเอาปลาแดกแน่ว่าซั่น
ไปขายใช้ขายตลาดนัดนี้
ขายตลาดนี่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะได้พอนะ ตามเห็นหมู่ขายนั่นได้ขายดีอยู่ปลาแดกปลาแดกอันนั้นป้าน้อยอันเด้
อืมเฮ็ดปลาแดกขายบ่จัง
อืม
หาซื้อเมียนั่นแหละ
โอ
บ่ขายเขาจะเอาเจ็ดตัวนี้ไปขายแก่ขายซื้อ
้
ใช่ก็รอบบ่ายอาสิมาเนาะสมโอเนาะ
เขา โดยมามาต้องมาแน่ตอน
อืม
อืมอืมอืม
บ่ายนะ หมอหลอดแห้งอดเขาบ่ได้
บ่
อืม
แต่เขาปั่นบางใหญ่เติบแล้วเฮ้ยเขาอยากเขาสัตว์อยากก็กิน
อืม
อืม
เก็บหมกถั่วใส่จะไม่กินได้จะไม่กินที่
อืม
อืม
กินบ่กินบ่เผื่อผู้พายวะ
นิดหน่อยความสิกิน
อืม
นั่นแหละโอ้ยกิน
เด้บ่เดือของ
อืมบ่ได้
หลายแล้ว
หลาย
จักอดได้ส่ำนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
แม่น
มีแต่อยากมีแต่มีมีแต่อยากเด้
แม่น
ขอแต่ว่าได้กินได้อิ่มหั้นแหละ
กินกินบ่
อืม
แม่น แต่ขนาดอันเวลาเอาชิ้นหมูให้เนาะหมูสามสันเด้เขาเจ้าทอดแล้วแล้วมาห่อยใส่ถุงยาง ตอนหนึ่งเห็นบัดนี้มาหาว่าถึงบ่เห็นไผกิน เฮาบ่ได้กินนะไผบ่ได้กินไผกินแต่เองว่าเฮากินว่าจ้ะ
อืม
โอ้กินมือกินผู้เดียวกินหลายโพดดอกตัว
อืม
เมื่อวานนี่
เอาถ้าหลานมาก็ให้หลานอยู่เดี๋ยวรอบบ่ายสิเข้ามาใหม่
ไป โดย
อืม
อ่ะจังใดเนาะให้ทางยาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อบาดนี้
โดยอันนี้ก็สิ
พักผ่อนของเรา
โอ้ลมถาม
สิใช้สิใช้
หั้นแหละเนาะ
ไทยเพิ่นอืม
ธงสิใช้ธงแม่นผากบ่พอได้ดอกอันนี้ กินก็เฮาเฮามีแล้วเฮาค่อยบ่สู้มักกินนะ
อืม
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 โอเคบ่
โดยกับหมกแปบ
อืมอืม
อืม
มีอยู่หมกแปบ
เอาจังใดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ
โดย
อ่ะ
สบายด
สบายดี
สบายด
ีสบายด
ี โดีย
ยังบ่สบาย
อ่ะก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมากับบ่พบบ่เจอทางน้องส้มโอเจอแต่แม่ย่าเนาะ มีแต่ว่ามื้อหน้ามา หาทางน้องส้มโอเนาะรอบบ่ายฟังเบิ่งคันว่าน้องเพิ่นสิมาทันพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็บ่อยู่ไป ขุดจิรอหาเงินซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย เอาจากในสำหรับคลิปนี้ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี